สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับณิชากรนะคะ วันนี้ก็มาสายนิดนึงนะคะ แต่ว่านี่ก็มีความคิดนะคะ แล้วก็มีสิ่งที่จะมาชวนคิดกันนะคะ หลังจากวันเกิดลุงตู่ผ่านไปนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ยุบสภาเมื่อวานนี้ก็ยุ่งๆนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่ได้ <coughs> ทำเรื่องของคุยให้คิดกับณิชากรนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะบอกก็คือว่านี้ขอเอ่อคิดรูปแบบชวนให้คิดรูปแบบที่ไม่เหมือนกับ เอ่อหลายๆคนออกมาวิเคราะห์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อฝั่งที่คิดว่าลุงตู่จะได้กลับมานะคะ ยี่สิบห้า เอ่อเสียงนะคะ ยี่สิบห้า ที่นั่ง หรือว่า เอ่อเพื่อไทยจะได้กลับมานะคะ แต่ว่าจะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ หรือว่ากลุ่มที่สามก็คือเพื่อไทยได้เสียงข้างมากกลับมา แล้วก็จะร่วมกับลุง เอ่อ ลุงป้อมจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อไทยได้เนี่ยก็จะไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาตินะคะ แล้วก็จะไม่จับมือกับ เอ่อ ภูมิใจไทยนะคะ แล้วก็ประชาธิปัตย์นะคะ หลักๆ ทีนี้จากขั้วอำนาจณปัจจุบันนะคะ ฝั่งประชาธิปไตยกับฝั่งอำนาจนิยมนะคะ หรือว่าอนุรักษ์นิยมเนี่ย ถ้านี้จะมาชวนให้คิดอีกแบบหนึ่งล่ะคะ จะมาชวนให้คิดว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ออกตามโมเดลที่เราคิดไว้นะคะ นี้คิดว่าขอวิเคราะห์อย่างนี้แล้วกันนะคะ นี้วิเคราะห์ว่าก้าวไกลจะมาค่ะ ที่คุณบอกว่าเพื่อไทยจะมาแต่ว่าก้าวไกลเราก็จะไม่แต่งตั้งก้าวไกลให้ก้าวไกลร่วมรัฐบาล แต่ว่าจะไม่ให้ตำแหน่งก้าวไกลนั่งเป็นรัฐมนตรีบริหารงานนะคะ นี่คิดว่าในมุมมองการทำรีเสิร์ชณปัจจุบันนะคะ อีกแง่มุมหนึ่งเป็นการชวนชวนชวนให้ขบคิดกันแล้วกันนะคะว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้กลับมานะคะ เพื่อไทยได้กลับมา แต่ว่าคนที่ได้เสียงมากที่สุดเป็นก้าวไกลล่ะค่ะ เออ ถ้าเจ็ดสิบสี่ เอ่อ เจ็ดสิบสี่ จังหวัดนะคะ แล้วก็จาก สี่ร้อย เขตเนี่ย จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะคะ สี่ ปีที่แล้วเนี่ย ก้าวไกลไม่ต้องหาเสียงอะไรมากใช้กระแสพรรคเข้ามานะคะ ด้วยการชูธงที่เป็น represent นะคะ ตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะคะ เราก็มีจุดยืนที่มีความแข็งแข็งแกร่งนะคะ จุดแข็งที่เป็นคนรุ่นใหม่คิดนอกกรอบ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศพัฒนาประเทศนะคะ แล้วก็พูดถึงเศรษฐกิจ พูดถึงเรื่องภาษี หรือพูดถึงการคอร์รัปชัน พูดถึงการปฏิรูปทหาร พูดถึงการปฏิรูปตำรวจนะคะ พูดถึงการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญนะคะ นี่ขอวิเคราะห์ว่า จากการวิเคราะห์นะคะ จุดแข็งนะคะ แล้วก็ population ตาม segment นะคะ ของ represent ของพรรคก้าวไกลนะคะ นี่คิดว่าจำนวนประชากรนะคะของประเทศไทยที่เเลือกบัตรสองใบนะคะในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ นี่คิดว่า popular vote นะคะ คิดว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลนะคะ คิดว่า popular vote จะเป็นพรรคก้าวไกล เพราะว่าจุดแข็งของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงประเทศนะคะ เป็นคล้ายๆปี สองสี่เจ็ดห้า สองสี่เจ็ดห้า ที่มันจะวนกลับมาอีกรอบนึงอะค่ะ ว่าคนรุ่นใหม่มันก็คือประชาธิปัตย์เมื่อ สองสี่เจ็ดห้า พรรคก้าวไกลก็ลักษณะคล้ายๆกันที่เอาความรู้ความคิดนอกกรอบเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ จะได้กลุ่มของนักศึกษา แล้วก็เด็กที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ เก็บไปจนถึงอายุ หกสิบ ที่เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ คนที่คิดนอกกรอบ คนที่ต้องการที่จะให้ประเทศเปลี่ยนแปลง คนที่ต้องการไม่ต้องการคอร์รัปชัน คนที่ต้องการให้เกิดความเสมอภาค เกิดการเขาเรียกว่าสมดุลทางอำนาจ ก็คือมาคานอำนาจนะคะ กับทางฝั่งอนุรักษ์นิยมที่เคยถืออำนาจนะคะ แล้วก็ได้อภิสิทธิ์พิเศษมานานนะคะ นี่คิดว่าการบริหารนะคะ หรือว่าคนที่จะสนับสนุนให้ก้าวไกล ให้โอกาสก้าวไกลได้เข้ามาบริหารหรือว่าเปลี่ยนแปลงประเทศครั้งนี้จะมีมาก นี้ขอเอ่อคิดว่าคะแนน Popular Vote นะคะ คะแนนที่เป็นในส่วนของบัตรใบที่สองกระแสพรรค แล้วก็จุดแข็งจุดยืนที่ชัดเจนของคือตัวผู้นำอะค่ะ มันไม่ชัดเจนแล้วก็คือเขายังความเป็นองค์กรนะคะ มันแข็งแกร่ง มันแข็งแรง มี power คำพูด การกระทำ พูดจริงทำจริง แล้วก็การอภิปรายในสภาเนี่ย ต้องให้คะแนนพรรคก้าวไกล หรือว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยทำได้ดีมากนะคะ ตีแผ่รวดเร็ว วิธีการทำงานนะคะ ไม่อุ้ยอ้าย ฉับ ฉับไวนะคะ แล้วก็ตรงใจกับคนที่มีความคิดเชิงเหตุผล และประกอบกับช่วงอายุของคนนะคะ ที่เด็กรุ่นใหม่เติบโตขึ้นมา แล้วก็คนรุ่นเก่าค่อยๆทยอยตายไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อปี สองสี่เจ็ดห้า ที่ประชาธิปัตย์เคยเป็นพรรคที่เป็นพรรคที่ได้รับความนิยม เพราะว่าคนเกิดความเบื่อหน่ายนะคะ จุดอ่อนของฝั่งของฝั่งอนุรักษ์นิยมก็คือ คุณครองอำนาจมานาน แต่ว่าไม่สามารถบริหารงานหรือว่าตรงใจประชาชน ดังนั้นความเบื่อหน่ายที่ลุงตู่เข้ามาอยู่ แปด ปีนะคะ หรือว่าการเข้ามาโดยไม่ถูกต้อง หรือว่าได้รัฐมนตรีที่เข้ามาบริหารในคณะทำงานชุดนี้ ที่ไม่เป็นเอกภาพตีกัน มันก็เลยทำให้ผลประโยชน์เนี่ยต้องมาแบ่งกัน แล้วก็แต่ละพรรคการเมืองก็เอาผลประโยชน์เข้าพรรคตัวเองนะคะ มีการแย่งผลงานการต่างๆ นานา มันแสดงออกถึงความไม่มีวุฒิภาวะนะคะ หรือความเป็นเอกภาพของคณะรัฐบาล นะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานขององค์กรเนี่ยมันต้องมีความสามัคคี ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเล็กน้อย เราอาจจะไม่ได้รัฐบาลที่ดีที่สุดนะคะ แต่เราจะได้รัฐบาลที่เปลี่ยนแปลงประเทศไทยแน่นอนนะคะ จุดนี้นี่ขอหักปากกาเซียนที่จะบอกว่าเออ ฝั่งลุงตู่จะได้กลับมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นไปได้นี่อาจจะผิดนะคะ แต่ว่านี้ใช้ข้อมูลทั่วโลกที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงของประเทศแคนาดา ประเทศเนเธอร์แลนด์ประเทศกีวีอะค่ะ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลียนะคะ ประเทศต่างๆในยุโรปในในอังกฤษ ในฝรั่งเศสนะคะ ก็มีผู้นำที่เป็นคนรุ่นใหม่แล้ว เป็นไปได้ว่านายกรัฐมนตรี อาจจะไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ในข่าวณปัจจุบัน เป็นไปได้ว่าคะแนนที่มาจากคนปัจจุบันแล้วก็นายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องมาจากการเลือกตั้ง หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงหลังจากการเลือกตั้ง หรือว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันมีการมีความรุนแรงจนทำลาย แล้วก็ติดตัดขาตัวเองจนไม่สามารถทำให้ได้รัฐบาลที่มีความมีเสถียรภาพนะคะ เกิดความไม่ balance กันไม่สมดุลกันในสังคมนะคะ คือคนที่ได้คะแนนเสียงเข้ามาอย่างพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ มันจะเกิดการ ไม่ยอมรับ แล้วก็ฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยที่จะถืออำนาจครองอำนาจ จะยาก เพราะว่าอะไรที่เคยทำผิดไว้ใต้พรมนะคะ หรือว่าเคยทำไม่ดี เอ่อเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองและพวกพ้องต่างๆ หรือว่าการบริหารจัดการที่มันมีปัญหาคอร์รัปชันต่างๆ ที่เคยซุกไว้ใต้พรมมันก็จะตีแผ่ออกมาใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย หลายๆอย่างนี่คิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันจะรุนแรงขึ้นนะคะ การขึ้นเวทีปราศรัยเนี่ยจะเอาสิ่งที่ไม่ดีของแต่ละพรรคแต่ละคนนะคะออกมาพูด เพราะฉะนั้นมันจะรุนแรงแล้วก็คนที่จะได้จริงคนที่ถูกใจประชาชน เพราะว่าประชาชนน่ะอยู่ในยุคของสมาร์ทโฟนดิจิตอลทุกคนนะรู้ข่าวทันเหตุการณ์หมดเลยดูเนชั่นดูช่องข่าวต่างๆ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารยิ่งภาคกลางนะคะเป็นภาคที่ ดูการเมืองแล้วก็ใส่ใจการเมืองเช่นสุพรรณบุรีนะคะก็ตามการเมืองกันมาก บอกได้เลยว่าทุกคนนะคะก็จะ เข้าใจมีเหตุผลแล้วก็มีข้อมูลในการคิดวิเคราะห์แล้วก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะเป็นบางจังหวัดเช่นยกตัวอย่างสุพรรณบุรีนะคะก็อาจจะได้พรรคบ้านใหญ่เหมือนเดิมเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขาทำคุณประโยชน์ให้กับจังหวัด นะคะเขาเป็นผู้นำของจังหวัดที่มาทำให้คนสุพรรณมีความเป็นอยู่ดีขึ้นแต่ว่าสสจังหวัดอื่นนะคะที่มีสสเข้ามาที่ไม่ได้ อย่างภูมิใจไทยนะคะนี่คิดว่าในบุรีรัมย์เนี่ยเขาก็ต้องได้แน่นอน นะคะเพราะว่าเขาทำผลประโยชน์ที่มันเป็นชัดเจนมีลักษณะการเมืองที่คล้ายๆกับที่ทางคุณบรรหารทำนะคะเพราะว่ามันจับต้องได้ผลลัพธ์ นะคะ แล้วก็ เออภูมิใจไทยคงไม่ได้มาเท่าจำนวนหนึ่งร้อยเท่าที่ภูมิใจไทยคิดไว้นะคะนี่คิดว่าในท้ายที่สุดแต่ว่าก้าวไกลนะคะที่ไม่ได้ซื้อเสียงเลือกตั้งนะคะ จะทำให้ทลายกำแพงความเบื่อหน่าย ความอยากเปลี่ยนแปลงของประชาชนนะคะต้องการให้โอกาสก้าวไกลมาบริหารประเทศดูสักครั้งเนี่ยมันจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าความเบื่อหน่ายเราต้องการแสงสว่างต้องการเศรษฐกิจเราไม่ต้องการคนโกง นะคะความคอร์รัปชัน อะไรที่ยังไม่เคยเข้ามาในสภาก็คือพรรคก้าวไกลพรรคเดียวที่ยังไม่เคยมีผลงานในการคอร์รัปชันหรือว่าทำไม่ดีเพราะฉะนั้นน่ะครั้งนี้ประชาชนจะให้โอกาสก้าวไกลเข้ามาบริหารงานเข้ามาบริหารประเทศนี่ขอวันนี้ขอประเมินแบบนี้แล้วกันนะคะลองคุยให้คิดถ้าก้าวไกลเข้ามาบริหารประเทศจะจับมือกับใครบ้างเขาจะแลนสไลด์นะคะจะเกิดแลนสไลด์ที่ก้าวไกลค่ะ